ได้จริงเหรอวะไอ้กบ
มาอุ้ยโดนตัว
ใช่เหรอเฮ้ย
โอ้โดนตัว
ใช่เหรอเนี่ยเย้
ดูโอ้
哎呀，
เปล่าครับเปล่าครับ
哎哎
เฮ้ยพี่เปล่าพี่เฮ้ย
哎，来去来去，回来去回来去。
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับแล้วก็พี่
แจ็คแปปโฮ
ได้แล้วนะครับทุกคนมาวันนี้นะผมคือพี่แจ็คก็ได้แบบเข้ามาถึงบ้านผมทั้งทีนะซึ่งแบบรอบนี้คือแบบผมแบบจะพาพี่แจ็คแบบไปทำกับดักนะครับทุกคนซึ่งแบบทางที่เราจะเดินทางไปคือแบบต้องนั่งเรือไปแล้วก็ลงเรือแล้วก็เดินทางเข้าไปในป่าค่อนข้างที่จะแบบลึกซับซ้อน
ขอสัก EP ได้ไหมไม่ต้องให้กูกลับมาเลยจะลึกจะอะไรขนาดไหนกูเห็นมึงพูดทุก EP เลยลึกซับซ้อนแม่งยากลำบากอะไรเงี้ยกูอยากแบบว่าไปแล้วไม่ต้องกลับมาเลยจบนะ
พี่อย่าไปท้าอะไรอย่างนั้นครับ
กูไม่สนหรอกกู
ในป่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
กูเห็นมึงลึกลับซับซ้อนเยอะแล้วโอเคกูอยากซึกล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 ับจริงๆอ่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับผม มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เดินทางลงเรือกันมาแล้วนะครับผมตอนนี้คือจุดที่เรามานะครับผมจะเป็นจุดที่แบบค่อนข้างแบบห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็คืออาจจะแบบไม่ค่อยมีผู้คนหรือว่าแบบคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าป่าใหญ่อย่างนี้คือแบบจะมีคนไหมแต่ว่าพวกสัตว์ป่าหรือว่าแบบสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆ อาจจะมีนะครับผมเราก็อาจจะต้องระมัดระแวงขึ้นนะครับผมเพราะว่า
เฮ้ยระมัดระแวงอะไรวะระวังดิมึงพูดให้ถูกดิระแวงมันคือความกลัวความโลกความอะไรอย่างงี้ระแวง
ใช่ละ
หวาดระแวงระวังมึงต้องระวังตัวป้องกันอะไรอย่างนั้นมึงมาระแวงระเวิงอะไรเนี่ยเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่ถ้าเราระแวงเราก็ใช่ไหมครับ
ระแวงกับระวังไม่เหมือนกันดิ
ระแวงว่าเอ้ยจะโดนอะไรหรือเปล่าไม่ใช่หรอระวังนี่มันคืออะไรครับระวัง
หรอ
ข้าศึกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จะไม่ไปดักหมูเหรอปะ
ทำอีกแล้ว ลู
อ๋อเนี่ยพี่แจ๊คครับ
ลุยอ่ะ
ว่าไงครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนเส้นทางที่แบบรอยหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อ๋อ
โอเคซึ่ง
จะเป็นร่องๆไว้อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมีร่องไปตามของมันครับลองดูครับผมเห็นไหมครับ
อ๋อ
มีร่องรอย
เป็นรอยทางเดินเนี่ยนะเป็นร่องๆไปอย่างเงี้ยนะ
คนเดิน ใช่ เดี๋ยวเราจะดูว่าแบบในพรานเขาแบบจะดักจุดไหนนะผมเพราะว่าอาจจะต้องตัดหัวไม้แล้วก็มันจะเป็นวิธีของมันนะครับวิธีดักหมูป่าพี่น่าจะไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยเห็น
ใช่ เป็นรอยคนเดินหรือเปล่าเฮียมึงบอกอะไรหมูป่าเลยเนี่ย
มันเป็นป่าลึกมากมันจะแบบไม่ได้มีคนเดินอะไรสุ่มสี่สุ่มแปดครับนั่นแหละครับ
อะไรวะสุ่มสี่สุ่มแปด
ก็มันหลายๆสุ่มครับ
อ๋อมันเลย5ไป
ใช่ครับนั่นแหละ
ไอ้เฮียกูมารายการคาเฟ่หรือกูมาดักจริงๆจังๆเลย
ไม่จริงๆครับก็พี่ถามอย่างเงี้ยครับเขาเรียกกันอย่างเงี้ยครับปกติพี่พูดกันสุ่มสี่สุ่มอะไร
อ๋อ อะไรดีวะสุ่มกล่องแล้วกัน
สุ่มกองได้ครับไปครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดไม้ครับผมตัดไม้เพื่อให้แบบมันเป็นเหมือนจุดกับดักครับผม
อ๋อ
อันนี้กับดักแบบธรรมชาตินะครับผมคือ
ให้มันดีดเหรอ
จะให้มันดีดครับผม
อ๋อ
มันเหมือนสปริงครับที่แบบดีขึ้น
ลักษณะคือเราจะหาต้นไม้
พี่ลองดึงออกใช่ครับ
ข้างๆริมที่มันเดินเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ดูต้นที่แบบมันแบบไม่ได้กรอบแบบมันเหมือนแบบนิ่มๆแบบเป็นสปริงครับลองดึงครับอันนี้ถ้าเกิดแบบมันโดนแบบขาอะไรคือแบบ
อ๋อมันเหนียวใช่ไหม เออ
มันติดขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมครับ <laughs>
เออได้นะยืดได้
โอ้อย่างนี้เลยครับ
เออ
โอ้แรงนะครับ
อ๋อคัดเลือกจากไม้ที่เหนียวแล้วก็ดูทางระหว่างที่มันเดินไปเดินมาเงี้ยนะ
ใช่เนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนการมัดเชือกครับผมอันนี้คือแบบทักษะเบื้องต้นครับผมสำหรับคนที่แบบต้องใช้ชีวิตอยู่กับป่ากับเขาจริงๆคือแบบมันไม่พ้นต้องแบบหากินนะครับผม
โอ้ ใช้ได้จริงนะ อืม
แต่คนเราเกิดมาก็ต้องหากินนะครับ
ใช่ไหมทำไมไม่ซื้อ
ไม่เจอเขาก็ไม่มีเงินเสียบางทีคนที่อยู่ในป่าในเขาเขาก็ไม่ได้ใช้ตังค์ครับ
ก็ไปทำงาน ไง ออกจากป่าไปไงแล้วก็ไปสมัครงาน
ออกจากป่าเขาก็
เออไปสมัครงาน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออออกจากป่าไปสมัครงาน
แต่เขาชอบอยู่กับป่ากันเลยมั้ง
ได้เงินเดือนก็ชอบอยู่ก็ต้องดักอยู่แล้วก็ต้องทำมาหากินอยู่แล้วใครชอบอยู่ในเมืองก็ไปซื้อแดก
อืมใช่ไหมครับ
ใครชอบอยู่ในป่าก็ต้องสไตล์นี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าคนทุกคนบนโลกนี้
ไม่เหมือนกัน
คงจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับมันต้องมีความหลากหลายทางความคิด
ใช่ครับ อืมใช่
และวัฒนธรรม
ใช่
เราเกิดมาเราไม่ได้เกิดมาแบบกลางหุบป่า
เหรอ
ขนาดนั้นครับ
โอ้ถือว่ามีสาระนะเว้ยไอการทำกับดักอะไรกูว่ามันไม่ยากหรอกวะตามหลักอะนะแต่กูว่ามันยากตรงไหนรู้ปะ
ใช่ ครับ ครับ
ตรงที่มันจะผ่านมาวันไหนนี่แหละมันจะผ่านมาตอนนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่บางทีมันก็อาจจะเป็นวันเป็นเดือนอาจจะเป็นปีแต่ถ้าเป็นปีกับดักอาจจะพังก่อนก็ได้ครับ
เออ แล้วเราดักงี้มันไม่มาเข้างี้ทำไงสมมติ
ถ้าไม่มาเข้า
ก็ดักเฉยๆปิดคลิปไปเลยจบอะไรเงี้ย
ก็ดักไว้
ทิ้งไปเลย
ใช่ครับผมแต่อันนี้เราก็พามาสอนพามา
อ๋อ สอนทำ
สาธิตในการดักหมูป่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ กูก็เปิดดูใน YouTube ไงแล้วกับดักหมูป่าเนี่ยปึ๊บเข้ามาเงี้ย
ก็ใน YouTube กับของจริงพี่มาดักจริงๆเคยหรือยังครับใน YouTube นี่พี่ดักจริงเหรอครับ
อ๋อเนอะเออ
พี่ดูครับอันนี้พี่มาสัมผัส
อ๋อเออ
พี่เข้าใจ feel ไหมครับ
อ๋อมาสัมผัสที่นี่เลยนะ
ใช่ครับ
เออใจเย็นดิมึงอย่าเพิ่งเดือดดิ
ดูคนเขาก็ดูกันได้หมดแล้ว
อ๋อ เออ
แต่คนที่แบบมาจับดินเนี่ยมันจับจริงๆใช่ไหมครับ
โอเคโทษครับ โอเคโทษโมโหอะไรกูไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามาดักเงี้ยแล้วถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันเสียเวลาไหม
คือมันไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้คือมันไม่สำคัญครับมันสำคัญที่แบบเราแบบได้มาสอนได้แบบพาแบบมาเห็นมาเรียนรู้บางคนที่แบบเขาแบบมาหลงป่าจริงๆคือแบบเขาแบบไม่สามารถอยู่ได้เลยครับแต่อย่างน้อยคือมันอาจจะเป็นแบบจุดประกายหรือว่าจุดที่แบบถ้าเกิดเขาได้ผ่านมาดูคลิปเราไม่ว่าจะมากคนหรือว่าน้อยคนคือแบบอย่างน้อยเขาก็ได้เรียนรู้ไม่เยอะก็มากครับ
เฮ้ยคลิปนี้กูให้แบบเป็น top เลยอะจริงถ้าไม่มีช็อตนี้นี่กูว่าคลิปนี้แบบถือว่าสาระเลยนะครับน้องๆช็อตเนี้ย
จริงครับ จริงครับ
โอ้คำพูดพี่กบนี้แม่งเท่ว่ะ
มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อครับผม
โอ้โห ได้ไม่ได้นี่เราไม่รู้นะแต่ได้ออกมาทำก็ถือว่าสุดแล้วอะไปอย่างน้อยๆกูก็ได้เรียนรู้แล้วไปเนี่ยอะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำกับดักเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวเราจะเดินไปเดี๋ยวตามนายพรานนะครับผมแล้วก็หาจุดครับผมไปเดี๋ยวเราไปทำกับดักกัน let's go
ลุย
อันนี้รอยหมูป่า
คือลักษณะมันจะโดนกัดโดนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ว่ะถึง
อันนี้เดี๋ยวเราดักอันที่5ไว้ก่อนครับพี่เขาบอกว่าตรงนี้มีสิทธิ์มีโอกาสได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันมีร่องรอยหมูป่าเนี่ยครับไม่ใช่คนกินนะครับอันนี้เห็นไหมครับมันเป็นร่องรอยหมูป่าไปเดี๋ยวดักกันต่อครับผม
อ๋อ เหรอ โอเคนะครับผมตอนนี้เราแยกมาจากกบ My Mesuan นะครับก็จะแบ่งจุดการวางกับดักไปเรื่อยๆนะครับแต่ละจุดเพื่อที่จะให้กับดักเนี่ยมันเยอะที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากับดักไหนเนี่ยมันจะติดหรือไม่ติดก็ต้องวางเผื่อไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน
พี่แจ็คดักกันได้กี่อันครับ
เจอร่องรอยเม่น
แม่นครับ
ใช่หางเม่นเห็นไหมเป็นขนมันที่มันเคยหักมา
โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่
นะรูมันน่าจะอยู่ในนี้
เว้ย ฮะ
อะไรวะเขาพูดที่อะไร
เหมือนแบบกับดักลงครับผมใช่พี่เขาตะโกนอยู่ใกล้ๆไปไปเราไปดูครับผม
ใช่เหรอ ได้จริงเหรอวะไอ้กบ
มาหุยโดนตัว
ใช่เหรอเฮ้ย
โอ้โดนตัว
ใช่เหรอเนี่ยเย้แค่
ดู โอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับเวลามันโดนผมบอกแล้วปฏิกิริยามันจะเป็นอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ อ๋อแม่งรัดอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับโอ้โห
สุดว่ะ
โอ้โหดู
งั้นไอ้ที่กวงวางไว้คือไม่ต้องไปเก็บละได้แล้วเนี่ยตัวเนี้ยเขาอิ่มแล้วนะพูดถึงอะ
ตัวเลย ใช่ใช่ครับเนี่ยการใช้ชีวิตในป่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
คงไม่หลุดอะเนาะ
การใช้จริงๆครับเนี่ยจะหลุดได้ครับเนี่ยยิ่งแบบอันนั้นยิ่งแน่นะครับ
นี่น่าจะเป็นรอยมันดิ้นนะเนาะเนี่ยเนาะ
คือถ้าเกิดเราเจอช้าหรือว่าอะไรมาดูอีกทีคือแบบตรงนี้คือแบบมันจะเป็นแบบแผลเลยครับ
เหรอ
แผลลงไปถึงกระดูกเลยครับ
หูอันนี้เราเจอเร็วใช่ไหมแบบเพิ่งติดเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับลองจับดูยังอุ่นๆเลย
โอ้โหแม่งดักหมูป่าไม่เกิน3 ชั่วโมงอะ
ครับ
ติดนะครับน้องๆ
ผมมีหมูที่แบบผมเตรียมไว้แล้วนะตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะใช้หมูป่าที่ผมเตรียมมาตัวนี้นะครับผมคือแบบเอาเป็นว่ามันโดนกับดักนะอันนี้งั้นเดี๋ยวเราไปทำเป็นหมูอะไรเดี๋ยวหมูกระทะ
หมูท้าแล้วกันเมียกูชอบ
เมียพี่ไม่ได้มาครับรอบนี้
เดี๋ยวกูห่อไปฝากไง
ไปครับไปทำอะไรกินดีกว่าครับ
ไป
มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะมาก่อไฟนะครับผมคือวิธีทำหมูแบบอะไรอย่างเงี้ยนะผมคือเราจะต้องแบบเผาขนมันก่อนหรือว่ามีวิธีหนึ่งก็คือแบบลวกน้ำร้อนนะครับผมลวกน้ำร้อนแล้วก็ค่อยๆแบบเอาขนเอาอะไรมันออกนะผมเพราะว่าหมูมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันนะครับผมกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรพี่แจ๊ค
กลิ่นสาบ
สาบเหรอ
ภาษาไทยอะกลิ่นสาบคาวเวลามันคุกขี้โคลนอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
มันจะติดตามผิวหนังเนี่ยเราก็ใช้ความร้อนล
อ๋อ
วกตัวมันให้มันแบบไล่ขนสิ่งสกปรกออก แล้วก็ผ่าทำไส้ทำอะไรทีหลังไม่รู้ที่นี่เขาทำเหมือนกันหรือเปล่านะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะก่อไฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะเผาขนมันก่อนครับผม
โอเคไป
มาโอเคทุกคนนี่ครับผมหมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราเอามาหั่นกันเลยมาครับผม
จับไป เดี๋ยวก็
มาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะมาย่างหมูหั่นตัวนี้นะผมสัก2 3 4 5 ชั่วโมงรอดูนะครับผมว่าแบบมันจะสุกขนาดไหนแล้วก็คือแบบมันจะเด็ดขนาดไหนนะผมดูครับผมมาเดี๋ยวเราแบบมาย่างกันครับผม
ไป
let's go
โอ้ใกล้สุกแล้วทุกคนกลิ่นหอมมากเลยครับตึงว่ะ ไอ้กบถ้าสมมติว่ากูปวดขี้นะคือต้องไปขี้ที่ไหนวะ
ขี้แล้วครับ ขี้ก็มีหลายอย่างครับ
ไอ้เหี้ยสภาพในป่า กูขอไปขี้ก่อนได้ไหมเนี่ย
ที่ลงน้ำก็ได้ครับ
ไปนู่นได้ปะดราม่าอีกกู
ได้ครับก็ในป่านี่แหละครับ ที่อยู่กับป่ากับเขาก็ต้องขี้ในป่าครับ
กูไปขี้ก่อน ไอ้กบ กบ โอเค น่าจะไม่มาแอบดูกูหรอก กูขุดหลุมขี้แม่งตรงนี้แหละเหี้ย โหเหี้ยถ้าจะลำบากขนาดนี้ก็เนาะ อ่านถัก วิเหี้ยมันเจอใครวะ
เฮ้ยมาแล้ว
ดีครับวิเหี้ย ครับ
มาแล้วไหมฮะ
ครับ อุ้ย
哎呦，
เปล่าครับเปล่าครับ
哎哎
เฮ้ยพี่เปล่าพี่เฮ้ย
哎，来去来去，回来给回来给
เฮ้ย
回来给回来给，
เฮ้ยกบ
啊，OK OK OK，
อุ้ย เฮ้ยอย่าพี่เฮ้ย
回来给回来给，哎
เฮ้ย
哎哎，
อะไรวะพี่
哦哎哎，
พี่ผมมาไอ้นี่เฉย
哎哎，
อุ้ยพี่โทรศัพท์ผมพี่อุ้ย
这个了，哎，你开了，
เฮ้ย
哎，
พี่
你开了，没开了，
อ่ะ
喂，哎，我在谁没开了，哎哎哎，这不让那你啊啊啊啊，哎，我那这个，
เฮ้ย เฮ้ ย
哇，
อุ้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยก่อน
อ่า
เฮ้ย
โอเคไปโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
โอเคไป
เฮ้ย
ไป
ไอ้กบ
ไป
วิ เฮ้ย
โอเคทุกคนลองฟังเสียงครับ เน้นๆเลยนะครับผมดูอันนี้ลองแกะชิมไปนะ โอ้โหอันนี้หมูหั่นเป็นๆเลยนะทุกคน ดูครับผมโอ้โหมา ผมเนี่ยอย่างชอบหนังเลยนะทุกคน
เฮียกูเจอทหาร
ทหารอะไร
ทหารเฮียอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์ ตอนกูไปขี้เฮียแม่งเอากูแล้วไอ้เฮียมันเอาของกูไปหมดเลยคือแม้กระทั่งโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ได้แล้วนะครับพี่
ทำไมวะ
ถ้ามันอย่างนั้นจริงๆนี่ไม่ได้แล้ว
จริงเหรอพี่
ทำไมวะเป็นเฮียอะไร
เราก็ต้อง
เอาดีๆ ไปไหนอะ
กลับครับผม
ไอ้เฮียแล้วโทรศัพท์กูอะ
โทรศัพท์ไม่ได้แล้วพี่ครับ
เอาเอาดีๆไอ้สัตว์
ช่วยกันเดี๋ยวไปที่ ยี่ห้อ มา
เชี่ยอะไรวะ
จริงไหมเนี่ยพี่
อะไรวะเฮ้ย
กบเอ้ยพี่กบ เดี๋ยว
อะไรวะ
มันไม่ได้แล้วพี่แจ๊คครับผม
ทำไมวะ
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะเรารีบออกดีที่สุดแล้วครับผม
ทำไมวะ ไอ้เหี้ยแล้วเสื้อกูอะโทรศัพท์อะ
ไม่ เสื้อไม่รู้พี่จะเอาเสื้อหรือจะเอาชีวิตก็แล้วแต่แล้ว
มึงปั่นกูไม่เนี่ยแล้วถ่ายเหี้ยอะไรน่ะ
ไม่รู้ครับผม กลับวันนั่นแหละครับ พี่จะเอาแล้วโดดไปแล้ว
ฮะ
พี่จะเอาอะไรโดดไปแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย พี่อาจจะโดนเยอะกว่านี้นี่ไปผม
เดี๋ยวไอ้ตัวไปสัตว์ โทรศัพท์เสื้อผ้ากูอะไรกูอะ
มันแล้วแต่แล้วพี่จะเอาแล้วพี่จะกลับไปเอาก็ไปเอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่นอนไม่คลิกเลย
เอา
นอนไม่คลิกเลย
ขับเร็วๆขับเร็วๆ
ไอ้สัตว์แล้วหมูอ่ะ เฮ้ย หมูย่างอ่ะ เหี้ยอะไรน่ะ หมูอ่ะ
แกแต่นี่เดี๋ยวว่าก็มาช่วยได้ดีหมายเลขพันนี้แล้วเนาะโอเคมีที่เวนี่ฮีนี่มุดีเลยจ้อนี่เนาะ
มีไว้ มีไว้มีไว้
โอเคทุกคนรอบนี้นะครับผมพี่แจ็คเจอแน่นอน